ครับนี่ก็เป็นบริเวณพื้นที่ของหมู่ 5 ตำบลหนองลีนะครับ ซึ่ง เป็นบ้านของ Changmai เองนะครับ ก็เป็นบริเวณตอนนี้นะครับ น้ำกำลังไหลเข้ามานะครับ เพราะว่าน้ำก็จะขึ้นนะครับ บริเวณนี้นะครับ ประมาณ 30 เซนนะครับ ก่อนที่จะเข้า ล้นมาที่ถนนนะครับ เดี๋ยวเข้าตามมาดูนี่เลยครับ นะครับสำหรับปริมาณน้ำนะครับที่ไหลลงมานะครับ ก็คือบริเวณพื้นที่หมู่ 6 แล้วก็หมู่ 5 นะครับ ที่อยู่ติดเขาแผงม้านะครับ ไหลลงมานี่ แล้วก็ไหลเข้าท่วมนะครับ ที่บริเวณบ้าน นะครับ ก่อนที่จะ ล้นจากบริเวณบ้านนะครับ ออกมาบริเวณถนนนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณถ้าฝนตกแบบนี้นะครับ น่าอีกประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ ก็คงจะน่าจะล้นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ฝั่งหมู่ 6 นะฮะ ปริมาณน้ำจากพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่ ลาดเชิงเขานะครับ ไหลลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นกระแสน้ำที่จะไปเติมบริเวณตลาดหนองลีแล้วก็หมู่ 13 หมู่ 12 นะครับ ที่หลังตลาดหนองลีนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็แจ้งเตือนนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ว่าให้ยกของขึ้นที่สูงนะครับ พื้นที่ หมู่ 6 หมู่ 5 หมู่ 12 แล้วก็หมู่ 13 ของตำบลหนองลีนะครับ ฝั่งตะวันตกนะครับ ของถนนสุรนารายณ์นะครับ อันนี้ก็รายงานนะครับให้ทราบสถานการณ์นะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับเป็น ปริมาณน้ำฝนจริงๆนะครับ ไม่ได้มีการไหลมาจากทางไหนนะครับ เป็นปริมาณน้ำฝนที่หลากเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นปัญหามานานมากนะครับ ก็ อยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยกันแก้ไขด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองลีนะครับ เดี๋ยวติดตามรายงานข่าวเราที่แล้วก็ Changmai ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งวันนะครับวันนี้นะครับ